ตอนที่706ยอดนักสืบชูออีสำหรับแนวการ์ตูนที่อิงจือเลือกสำหรับการ์ตูนเรื่องใหม่ของเขา มีการคาดเดามากมายทั้งภายในและภายนอกอุตสาหกรรม เพียงสิ่งเดียวที่ไม่มีใครคาดเดาคืออิงจือจะเขียนแนวสืบสวนสอบสวนต่อไป และนี่ไม่ใช่ตัวเลือกที่ไม่ได้อยู่ในใจของทุกคน ล้อเล่นอะไรกัน อิงจือเพิ่งสะดุดหลุมสืบสวนสอบสวนจนหัวทิ่มหัวตำ และตอนนี้เว็บไซต์ใหม่กำลังก่อตั้ง กระแสของการ์ตูนเรื่องใหม่ย่อมเกี่ยวโยงถึงปัญหาต่างๆ เช่นปริมาณการเข้าชมหากอิงจือมีสมองสักนิดไม่ควรทำเช่นนี้ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าหมอนี่จะเป็นเจ้าหนูหัวแข็งตัวจริง หรือว่าอิงจือคิดจะปีนขึ้นมาจากจุดที่เขาหล่นลงไป นี่มันไม่ได้เรียกว่าปีนขึ้นมา เห็นชัดๆว่านี่คือหล่นลงไปตรงไหนก็นอนอยู่ตรงนั้นมากกว่า หัวแข็งจริงๆ เอาแต่ใจเกินไปหรือเปล่า ถึงผมจะเป็นแฟนคลับของอิงจือแต่ผมก็อยากวิจารณ์แบบเป็นกลางสักหน่อยว่า อิงงอจือทะนงตนเกินไปเขาไม่ยอมรับความล้มเหลวในผลงานแนวสืบสวนสอบสวน เลยอยากลองดูอีกครั้งที่จริงปกติแล้วเขาจะลองยังไงก็ได้ แต่ในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ เขาไม่ควรพยายามเขียนแนวสืบสวนสอบสวนต่อไปจริงๆนี่คือการเอาเว็บไซต์ใหม่ที่เซี่ยในกับถูกโคงสร้างให้เขาไปเสี่ยง จบเฮจบเฮจบเฮ อิงจือประกาศความเหน็บหนาวล่วงหน้าได้เลย เห็นทีเว็บไซต์ใหม่คงทำได้แค่พึ่งพายอดฝีมือที่ถนัดการ์ตูนสายหลักสองท่านอย่างเย่เซินเฉินกับเทียนเหมินซะแล้ว ทั้งสามคนลงแรงพร้อมกันยังมีหวัง ถ้าสองคนก็ออกจะฝืนไปหน่อยไหมคิดว่านักเขียนการ์ตูนสองคนลารับมือกับเว็บไซต์ไหวหรือ เห็นได้ชัดว่าทั้งสามคนกำลังดิ้นรน นอกจากนี้ถ้าเกิดผลงานชิ้นใหม่ของอีกสองคนแย่เกินรับได้ล่ะ ถึงยังไงก็ไม่มีใครกล้ารับประกันว่าผลงานของตัวเองจะดังอย่างแน่นอน ถึงแม้จะมีคุณภาพสูงมากก็ตามดูคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาของอิงจือก็รู้แล้ว อิงจือควร play safe หน่อยนะ ฉันยอมแล้วตอนแรกคิดว่าเสียเปรียบแต่เขาเองก็ชอบเล่นไปเรื่อย อัญญประกาศเดียวอัญญประกาศเดียว ไม่ต้องพูดถึงบรรดาชาวเน็ต แม้แต่แฟนคลับยังสับสน ครั้งนี้อิงจือไม่สนใจคำก่นด่าของใต้หล้าเลยสักนิด และในปู้ลั่วการ์ตูน ปฏิกิริยาตอบสนองของนักวาดการ์ตูนต่างกันออกไป บ้างก็เสียดาย บ้างก็รังเกียจ บ้างก็ไม่เข้าใจ บ้างก็เย้ยหยัน อิงจือบ้าไปแล้วหรือไง ยังไม่ยอมแพ้กับแนวสืบสวนสอบสวนอีกสินะ ความภาคภูมิใจน่าจะถูกกระตุ้นแหละ เห็นว่าสองพี่ใหญ่อย่างเซี่ยแนงกับถูขวงเก่งซะขนาดนั้น นิยายสืบสวนสอบสวนเรื่องยอดนักสืบโฮมของถูขวงดังไปทั่วทั้ง5ทวีป พออามาคิดว่าการ์ตูนสืบสวนสอบสวนของตัวเองเรียกเสียงชื่นชมแต่ไม่เรียกกระแส ในใจรู้สึกไม่ดีเลยอยากพิสูจน์ความสามารถด้านแนวสืบสวนสอบสวนของตัวเอง เห็นชัดๆว่ามีแนวอื่นที่เขาถนัดมากกว่า ได้ยินเขาซุบซิบกันว่าที่เขาแตกหักกับปู้ลั่วก็เพราะปัญหาเรื่องผลลัพธ์ของคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนา น่าจะเป็นเพราะเขาเจ็บใจเลยอยากเอาชอราและพิสูจน์ว่าปู้ลั่วคิดผิด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรเห็นได้ชัดว่าเขาหน้ามืดตามัวไปแล้ว ที่จริงผมก็เข้าใจนะจะวิเคราะห์ท่าทีของเขาให้พวกคุณฟังสักหน่อย เพื่อนของอิงจืออยู่ระดับเซี่ยแนงกับถูขวง จุดที่เหมือนกันของพวกเขาคือเดบิวต์มาทุกอย่างก็ราบรื่นได้ดั่งใจ ผลงานแทบทุกชิ้นโด่งดังแต่ดันมีครั้งนี้ที่อิงจืออ่อนแรงไปหน่อย พวกคุณน่าจะรู้ว่าสำหรับอัจฉริยะที่ไม่เคยประสบพบเจอความพ่ายแพ้ ความพ่ายแพ้สักครั้งหนึ่งนั้นน่ากลัวแค่ไหน ดังนั้นเขาถึงเริ่มดันทุรังไงล่ะ อัญญประกาศเดียวอัญญประกาศเดียว ชาวเน็ตรู้สึกว่าอิงจือเอาแต่ใจเกินไป ในวงการกลับคิดว่าสภาพจิตใจของอิงจือมีปัญหา อาจเป็นเพราะการกดขี่จากปู้ลั่ว อาจเป็นเพราะแรงกระตุ้นจากอิทธิพลของพี่ใหญ่ทั้งสอง หรืออาจเป็นเพราะเขาประสบกับความล้มเหลวเป็นครั้งแรกในชีวิต ถึงอย่างไรยิ่งได้ชื่อว่าอัจฉริยะมากเท่าไหร่ ความสามารถในการต้านทางแรงกดดันก็ต่ำเท่านั้น ถูกต้อง ปู้ลั่วการ์ตูนและเหลียนเหมิงเว็บไซต์ใหม่จะต้องกลายเป็นศัตรูกัน แต่ในความเป็นจริงศิลปินในปู้ลั่วการ์ตูนไม่ได้มีความเคืองแค้นใดกับอิงจือเลย หลังจากนี้ไปพวกเขาจะทำงานให้เจ้านายที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง หากจะถามว่ามีใครที่ไม่ชอบอิงจือ น่าจะมีนักเขียนการ์ตูนชาวฉูโจวบางส่วนที่ไม่ชอบอิงจือ เนื่องจากครั้งหนึ่งอิงจือเคยเป็นตัวแทนของฉินโจวบุกโจมตีวงการการ์ตูนฉูโจว เพราะฉะนั้นนอกจากคนที่ไม่ชอบอิงจือแล้วคนอื่นต่างรู้สึกว่าน่าเสียดายจริงๆ ไม่รู้ว่าในครั้งนี้อิงจือจะไหวไหม เมื่อใดก็ตามที่ผู้ผลิตผลงานมีปัญหาด้านสภาพจิตใจ ต่อให้ใช้เวลาหลายปีหรือชั่วชีวิตก็ไม่อาจหลุดพ้นได้ ไม่ว่าโลกภายนอกจะถกเถียงเกี่ยวกับปัญหาของแนวการ์ตูนเรื่องใหม่ของอิงจือว่าอย่างไร เวลาย่อมหมุนไปข้างหน้าโดยไม่คำนึงถึงเจตนารมณ์ของมนุษย์ กระบวนการก่อตั้งเว็บไซต์ใหม่ยังคงราบรื่น และอีกไม่กี่วันต่อมา ในสตูดิโอของอิงจือ หลินเยวียนและผู้ช่วยของเขากำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนัก เมื่อเนื้อหาของตอนใหม่เสร็จสมบูรณ์ หลินเยวียนเอ่ยขึ้นทันที พักสักแป๊บหนึ่งเถอะครับ คูวอ ทุกคนสูดลมหายใจ ในครั้งนี้สตูดิโอพบกับความท้าทายอันยิ่งใหญ่ ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงทุ่มเทอย่างหนักเพื่อผลิตการ์ตูน การทำงานติดต่อกันหลายวันส่งผลให้ร่องรอยของความเหนื่อยล้าปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา แน่นอน รางวัลซึ่งได้รับหลังจากการทำงานหนักก็มากมายเช่นกัน ในขณะนี้ยอดนักสืบจิ๋วโคนันวาดเสร็จไปแล้วถึง 50 ตอน ความเร็วนี้น่ากลัวเหลือเกิน น่ากลัวว่าทั่วทั้งอุตสาหกรรมไม่มีสตูดิโอการ์ตูนใดทำได้ ซื้อชานมกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอื่นๆให้ทุกคนแล้วขนมอยู่ในห้องโถงหยิบกินได้เลย ลำบากทุกคนแล้ว ทันใดนั้นหลัวเวยก็พูดอย่างยิ้มแย้มกับทุกคน ทุกคนเข้าไปในห้องโถงพร้อมกับเสียงดีใจ พูดคุยพลางดื่มเครื่องดื่มเพลิดเพลินกับช่วงเวลาพักผ่อนซึ่งหาได้ยากยิ่งหลังจากทำงานมาหลายวัน ผลงานชิ้นนี้จะต้องล้มล้างความเข้าใจที่ทั้งวงการมีต่อการ์ตูนสืบสวนสอบสวน ผู้ช่วยคนหนึ่งดื่มกาแฟพลางเอ่ยอย่างภาคภูมิใจ ต่างจากการวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบของโลกภายนอก บรรดาผู้ช่วยในสตูดิโอต่างเข้าร่วมการผลิตการ์ตูนเรื่องใหม่ ดังนั้นพวกเขาจึงเข้าใจถึงคุณภาพของการ์ตูนเรื่องใหม่อย่างถ่องแท้ จะว่าไป แรกเริ่มเดิมทีที่พวกเขารู้ว่าอาจารย์อิงจือจะสร้างผลงานแนวสืบสวนสอบสวน ต่อให้เป็นผู้ช่วยที่มีความเชื่อมั่นเหลือล้นจนทะลุเส้นขอบฟ้าก็ยังหวั่นใจมาก ถ้าเกิดการ์ตูนเรื่องใหม่เรียกเสียงชื่นชมแต่ไม่เรียกกระแสเหมือนกับคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาขึ้นมาจะทำอย่างไรล่ะ จนกระทั่งทุกคนได้สัมผัสกับบทของเรื่อง และลงมือผลิตอย่างเป็นทางการความกังวลนี้จึงค่อยๆมลายหายไป หลายวันมานี้ ความมั่นใจเปี่ยมล้นกลับเข้ามาสิ่งที่เข้ามาแทนแล้ว อีกไม่นานอุตสาหกรรมการ์ตูนจะได้เห็นการ์ตูนสืบสวนสอบสวนซึ่งต่างจากคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนา ครั้งนี้พวกเราไร้เทียมทานสุดๆเลยรู้หรือเปล่า ที่จริงในแง่คุณภาพของคดีผมยังรู้สึกว่าการ์ตูนสืบสวนสอบสวนเรื่องเดิมดีกว่า แต่ครั้งนี้ผลงานของพวกเราเข้าถึงได้ง่ายกว่า และความเข้าถึงง่ายหมายถึงจะมีคนอ่านเป็นวงกว้าง ถึงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับงานแนวสืบสวนสอบสวนแบบผม ก็รู้สึกสนใจเรื่องราวของการ์ตูนขึ้นมาได้ ตอนแรกตลกมากโคนันกินยาเข้าไปและตัวเล็กลงแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นชูออย อาจารย์อิงจือซนจริงๆ แต่ว่าไปชื่อชูออยฟังดูแล้วก็เจ๋งอยู่นะ เหมือนชูขวงกับเซี่ยแนรวมร่างกัน อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ผู้ช่วยสนทนากันอย่างตื่นเต้น หลินเยวียนลอบยิ้มอยู่ด้านข้าง ถูกต้องเขาสอดแทรกเรื่องดัดแปลงเข้าไปในการ์ตูนด้วย ในยอดนักสืบจิ๋วโคนันซึ่งเป็นต้นฉบับ ชื่อจริงของตัวเอกคือคุโดชินอิจิ เนื่องด้วยเหตุผลพิเศษบางประการ คุโดชินอิจิดื่มน้ำยาซึ่งทำให้ตัวหดเล็กลง และเปลี่ยนชื่อของตนเป็นเอโดงาวะ โคนัน ใน setting ของการ์ตูนคุโดชินอิจิเป็นแฟนคลับเชอร์ล็อกโฮม เขาตั้งชื่อปลอมให้กับตนเองว่าเอโดงาวะ โคนันเพื่อสดุดีเซอร์อาเธอร์โคนันดอยผู้เขียนยอดนักสืบโฮมและเอโดงาวะรัมโปนักเขียนแนวสืบสวนสอบสวนชั้นนำแห่งแดนอาทิตย์อุทัย อย่างไรก็ตาม บนบลูสตาร์แห่งนี้ ชูควงต่างหากที่เป็นผู้เขียนยอดนักสืบโฮม ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หลินเยวียนจะไม่ดื้อดึงยืนกรานใช้คุโดชินอิจิเปลี่ยนชื่อเป็นโคนัน ไม่มีความจำเป็นต้องทำเช่นนั้น เพียงตวัดปลายปากกาโคนันกลายเป็นชื่อเดิมของตัวเอกในเรื่อง ส่วนหลังจากที่ดื่มยาพิษจนตัวเล็กลงแล้ว โคนันจึงปกปิดตัวตนเพื่อสืบหามือมืดซึ่งอยู่เบื้องหลัง และเปลี่ยนชื่อตนเองเป็นชูออย เหตุผลคือ โคนันเป็นแฟนคลับเรื่องยอดนักสืบโฮม และชื่นชอบถูขวงมากชื่อใหม่ของเขาจึงมีคำว่าถู ส่วนคำว่าออยเนื่องจากขณะที่โคนันตั้งชื่อใหม่นั้น มีคนกำลังเปิดเพลงรัตติกาลบทที่ 7 พอดี นี่คือเพลงของเซี่ยเนยเป็นเพลงซึ่งเขียนเกี่ยวกับโฮม ประจวบเหมาะกับที่เซี่ยเนยคือนักประพันธ์เพลงที่โคนันชื่นชอบพอดี และเขาคุ้นเคยกับเพลงนี้มากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตัวเอกจึงเกิดประกายแห่งแรงบันดาลใจ ชื่อของยอดนักสืบ ทูออยจึงถือกำเนิดขึ้น ถึงแม้จะใส่ส่วนดัดแปลงนี้เข้าไป แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อพล็อตเรื่องใดของการ์ตูน เพราะฉะนั้นหลินเยวียนจึงทำเช่นนี้ได้ ไม่อย่างนั้นเขาไม่มีทางพยายามถึงขนาดนี้หรอก มองว่าอิงจือลากเซี่ยแนและชูขวงมาเชื่อมกัน ส่วนอย่างมีความสุขทีเดียว สำหรับผู้อ่านนี่จะกลายเป็นปริศนาที่ทุกคนจะพูดคุยกันในอนาคต เช่นเดียวกับที่มาของชื่อเอโดงาวะโคนันซึ่งเป็นที่พูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนชื่อการ์ตูนนะหรือ แน่นอนว่าต้องใช้ชื่อยอดนักสืบถูออยฟังดูแปลกๆอยู่บ้าง แน่นอนว่าแปลก โชคดีที่หลินเยวียนรู้ว่า นี่เป็นเพียงความคิดที่เกิดขึ้นล่วงหน้าเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องคิดล่วงหน้าสำหรับผู้ที่ได้สัมผัสการ์ตูนเรื่องนี้เป็นครั้งแรก ชื่อทูออยไม่นับว่าแปลกอะไรเป็นเพียงชื่อทั่วไปถึงขั้นที่ออกจะไพเราะด้วยซ้ำไป เรื่องราวส่วนนี้ถูกสอดแทรกลงไปในพล็อตเรื่องโดยปราศจากความรู้สึกตะขิดตะขวงใจแต่อย่างใด ทันใดนั้น ผู้จัดการจินมู่ปรากฏตัว เขามองหลินเยวียนด้วยใบหน้าวิตกกังวล โลกภายนอกมีข้อถกเถียงกันมากมายเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องใหม่ของคุณ ซึ่งอาจส่งผลถึงความนิยมในวันเปิดตัววันแรกของเว็บไซต์ใหม่ของเรา ไม่ต้องกังวลค่ะคุณภาพการ์ตูนของเราจะพิสูจน์ทุกอย่าง หลัวเวยซึ่งอยู่ด้านข้างได้ยินเช่นนี้ จึงเอ่ยอย่างมองโลกในแง่ดีเธอเองก็คิดว่ายอดนักสืบทูออยจะต้องโด่งดังอย่างแน่นอน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คุณภาพดีหรือไม่ดี ผมเชื่อในความสามารถและวิสัยทัศน์ของพวกคุณอยู่แล้ว แต่ตอนนี้โลกภายนอกกำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการตัดสินใจของอิงจือ พวกเราจำเป็นต้องขจัดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่ในระยะแรก จินมู่สีหน้าจริงจัง ช่วยไม่ได้หลินเยวียนเอ่ยถามเว็บไซต์เปิดตัวเมื่อไหร่ครับ จินมู่ตอบทันควันยังเหลือเวลาอีก1 สัปดาห์ครับที่จริงแล้วว่าจะเปิดตัวตอนนี้ก็ได้แต่เพราะอาศัยพวกคุณเพียง3คนยังไม่พอสำหรับเว็บไซต์การ์ตูนช่วงนี้เราจึงกำลังสมัครนักเขียนการ์ตูนระดับกลางและล่างจำนวนมากสัญญาลงผลงานหลายชิ้นกำลังเร่งเซ็นให้เสร็จถึงพวกเขาจะมาเพื่อช่วยเพิ่มจำนวนและเติมคลังการ์ตูนของเว็บไซต์ก็เถอะครับ ครับเวลา1 สัปดาห์พอแล้วหลินเยวียนคลี่ยิ้มบางลืมไปแล้วหรือครับว่าการ์ตูนเจ้าชายลูกสักหลาดตอนแรกเริ่มดังแค่ไหนตอนนั้นปู้ลั่วการ์ตูนยังไม่ก่อตั้งคุณสามารถลงการ์ตูนในปู้ลั่วได้ฟรี จินมู่ตอบไปตามสัญชาตญาณก่อนจะชะงักไปเล็กน้อย งั้นคุณเลยคิดว่าหลินเยวียนพยักหน้าลงยอดนักสืบฉูอล่วงหน้าในบล็อกให้อ่านฟรีไปก่อน1 สัปดาห์ก็มากพอให้ทุกคนรับรู้ถึงความยอดเยี่ยมของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วพอเว็บไซต์เปิดตัวเราค่อยย้ายการ์ตูนเรื่องนี้ไปและทุ่มอัปเดตไปเลยครับบวกกับผลงานของนักเขียนการ์ตูนอีก2ท่านแล้วกระแสตอนเปิดตัวไม่น่าจะแย่เกินไป นี่เป็นวิธีที่ดีจริงๆครับจินมู่แววตาเป็นประกายเล็กน้อยปล่อยการ์ตูนล่วงหน้านับว่าเป็นการโปรโมทเพื่อเรียกกระแสให้เว็บไซต์ได้อีกด้วย แน่นอนเงื่อนไขคือการ์ตูนเรื่องนี้จะต้องเอาชนะใจผู้อ่านทำให้พวกเขายอมรับอย่างง่ายดายและปัจจัยนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยถ้าหากล้มเหลวย่อมเกิดผลลัพธ์ตรงกันข้าม เขียนการ์ตูนแนวสืบสวนสอบสวนจะไหวจริงหรือจินมู่มองไปยังผู้ช่วยในสตูดิโอสีหน้าของแต่ละคนล้วนเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและมีชีวิตชีวาใบหน้าของพวกเขายิ้มแย้มแจ่มใสขณะพูดคุยกัน พวกเขามั่นใจมากในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ทำตามนี้เลยแล้วกันจินมู่ตัดสินใจได้แล้วปล่อยวันพรุ่งนี้หลินเยวียนเอ่ยเสียงเบาวันที่เลือกเองไหนเลยจะสู้วันที่เลิกงามยามดีปล่อยวันนี้ตอน2 ทุ่มเลยแล้วกันครับตอนนั้นคินดาอิจิกับคดีฆาตกรรมปริศนาก็เลือกเผยแพร่ตอน2 ทุ่มเช่นเดียวกัน อินเทอร์เน็ตพูดกันไม่ใช่หรือว่าอีงอจือไม่ยอมจำนนอยากพิสูจน์ว่าตนเองสามารถปีนขึ้นมาจากหลุมที่ตกลงไปได้ ได้เลยงั้นจะพิสูจน์ให้พวกคุณเห็นดูแล้วกันว่าผอมาจากขึ้นไปยืนได้สูงพอไหม งั้นก็2 ทุ่มจินมู่กัดฟันความคิดเห็นของสาธารณชนบนโลกออนไลน์ไม่ได้มีประโยชน์สำหรับอิงอจือเลย ถึงขั้นที่มีคนกล่าวว่าเพราะอิงจือวาดแนวสืบสวนสอบสวนต่อไปทำให้เขาคู่ควรกับความช่วยเหลือของชูขวงและเซี่ยแนงมากนัก นี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีจำเป็นต้องตัดทิศทางของความคิดเห็นสาธารณะที่ไม่ดีเช่นนี้ออกไปโดยด่วนที่สุด หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงจินมู่ติดต่อไปยังฮานจี้เหมยและทีมงานที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์เพื่อยืนยันนโยบายที่ในการเผยแพร่การ์ตูนเรื่องใหม่ของอิงจือบนบล็อกในเวลานี้ เมื่อจัดการงานที่เกี่ยวข้องแล้วบนบล็อกของอิงจือจึงมีการอัปเดตอีกครั้งวันนี้เวลา2 ทุ่มตรงการ์ตูนเรื่องใหม่จะเผยแพร่ล่วงหน้าผ่านบล็อก พร้อมกับโพสต์นี้บล็อกจึงดำเนินการโปรโมทในทันทีคืนนี้2 ทุ่มตรงการ์ตูนเรื่องใหม่ของอาจารย์อิงจือยอดนักสืบจูออยจะเปิดให้อ่านล่วงหน้าสืบสวนสอบสวนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความตื่นเต้น ทันใดนั้นความสนใจจากทั่วทั้งโลกออนไลน์จึงถูกดึงดูดมารวมกัน